พลอยมงคลขวัญใจมหาชนครับ ครั้งนี้เรานำเสนอได้ สาม ชิ้นงานครับ มีแหวน มีกำไลและจี้ ทับทิมกินไม่หมด หรือทับทิมกินบ่อเสี่ยงนั่นเองครับ คลิปนี้มีแหวนมงคลพิเศษวงหนึ่งมาให้ชมกันครับ นี่แหละครับ เป็นทับทิมกินบ่อเสี่ยงเนื้อพิเศษครับ เขาเรียกว่าเนื้อปลาคาร์ฟครับ เห็นไหมครับ เขาจะสีแดงชัดสีขาว โอ้โห ถือว่าเป็นทับทิมกินบ่อเสี่ยงที่ top quality มากๆครับ ดูลักษณะของพลอยครับ พลอยหนาแล้วก็มีความสูงไม่แบนนะครับ นี่ครับ สีเขาเรียกว่ากินบ่อเสี่ยง สีปลาคาร์ฟเลยครับ มาในตัวเรือนพิเศษเขาเรียกว่าเรือนตัวเรือนเป็นลักษณะของไผ่ทองมงคลนั่นเองครับ งานชิ้นนี้ถือว่าเป็นมงคลมากๆ ทั้งพลอยทับทิมกินไม่หมดที่ชื่อว่ากินบ่อเสี่ยง และไผ่ทองที่ฝังเพชรไว้ด้วยด้านข้างนี่ครับ ดีไซน์วงนี้เนี่ยเรียกว่าเดียวในโลกแน่ๆครับ แหวนวงนี้ครับ ตอนผมเขียนนี่ผมมีความสุขมากๆ และช่างทำออกมาได้ประณีตแล้วก็สมใจมากๆครับ แหวนมงคลทับทิมกินบ่อเสี่ยงครับ วันนี้ขอพามาชมกำไลมงคลครับ เป็นกำไลทับทิมในระดับตำนานเลยครับ เป็นกำไลมงคล เพราะว่าทับทิมลักษณะนี้เนี่ยที่มีสีขาวกับสีแดงและมีสตาร์ขึ้นหน้าพลอยเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มีขึ้นหน้าพลอยทุกเม็ด เขาเรียกว่าทับทิมกินไม่หมด หรือทางภาษาพลอยเขาจะเรียกว่าทับทิมกินบ่อเสี่ยงครับ นี่แหละครับ เห็นไหมครับ เอกลักษณ์ของพลอยบ่อนี้เนี่ยก็คือจะมีสองสีครับ จะมีสีแดงและก็จะมีสีขาวอยู่ในเม็ดเดียวกัน และที่สำคัญก็คือจะมีสตาร์อยู่หน้าพลอย แสดงว่าเป็นพลอยที่ไม่ได้ผ่านการตกแต่งหรือที่ไม่ได้ผ่านการเผานั่นเองครับ เป็นพลอยดิบธรรมชาติทุกเม็ดเห็นไหมครับ จะมีสตาร์ขึ้นหน้าพลอยเวลากระทบแสงไฟ โอ้โห นี่นะครับ เขาถือว่าเป็นกำไลทับทิมที่เรียกว่าทับทิมกินไม่หมดนั่นเองครับ หากท่านใดจะหาจี้มงคลสักชิ้นหนึ่ง ต้องห้ามพลาดชิ้นนี้เลยครับ นี่แหละครับ เป็นจี้มงคลทับทิมกินบ่อเสี่ยงครับ เม็ดพลอยเม็ดนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆ แล้วก็สีสันเขาชัดเจนมากๆ เห็นสตาร์ขึ้นไหมครับนะครับ สตาร์เหลือบไปเหลือบมาที่หน้าพลอยนะครับ เวลากระทบแสงไฟ โอ้โห แล้วก็สีนี่ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นสีปลาคาร์ฟเลยครับ เป็นสีเป็นสีมงคลมากๆ มีแดง มีขาว มีแดงนะครับ แล้วก็ความหนาของพลอย ความใหญ่ของพลอย ล้อมมาด้วยเพชรเบลเยียมสองชั้น งานชิ้นนี้นี่เรียกว่าเนื้อเนื้อเลยครับ ถ้ารักพลอยกินบ่อเสี่ยง แล้วก็พลอยบ่อเก่าแบบนี้เนี่ย โอ้โห งานชิ้นนี้ถือว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เพราะว่าคุณสมบัติของพลอยเม็ดนี้นี่นานมากกว่าจะเจอสักชิ้นหนึ่งครับ